เผือกดวง missgrand นะคะ missgrand ไทยแลนด์ 2023 จะตัดสินในวันที่ 29 เมษายน คือคืนนี้นะ ตอนนี้ทำคลิปนี่ประมาณ 5 โมง 4 โมง 5 โมงประมาณนี้นะ ก่อนเวลานิดนึงนะคะทำไม่ทันค่ะ มาดูกันว่าดวงน้องสแน็คนะคะน้องสแน็ค missgrand จังหวัดเลย มีโอกาสมงหรือมีโอกาสเข้ารอบลึกๆไหม ใบแรก The Devil ค่ะนะ มาใบแรกจะติดขัดนิดนึงนะ เดี๋ยวดูใบถัดไปนะ ใบถัดไปได้10ถ้วยค่ะ มีการเฉลิมฉลองนะ10ถ้วยนี่1ใน10แน่นอน นะสแน็ค ใบที่3ได้7ดาบค่ะเหนื่อยหน่อยนะ ระวังความขัดแย้งนะเนี่ย อาจจะขัดแย้งกับใครนะ โอเค อันนี้ ใบแรกนะ ชุดแรกของ ใบที่3นะ มาดูชุดที่2ค่ะ มาดูไพ่ตอกย้ำกันว่า จะได้ไหมนะ King of Cup ค่ะ ใบที่2นะ แล้วแต่ผู้ชายคนนี้เลยนะ แล้วแต่คณะกรรมการและบอสค่ะ นี่ค่ะ King of Cup แล้วแต่บอสนะ ว่าจะเลือกน้องสแน็คเข้าไปไหมนะ แต่มี10ถ้วยคิดว่าอาจจะอยู่1ใน10นะ ใบที่2นะ ได้ไพ่พระค่ะ นี่ พระเจ้าดลบันดาล ฟ้าประทานให้คุณนะคะ อาจจะเป็นบอสนั่นแหละนะ ใบที่3ได้ไพ่4ถ้วยค่ะ นี่ อาจจะติด1ใน5นะ ติด1ใน5แล้วได้อันดับ4นะว่าได้4ถ้วยเนี่ย ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เนาะ น้องสแน็คยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะ ประมาณว่าอาจจะได้ลองนะแต่ส่วนมงใหญ่ น่าจะไม่ได้นะ น่าจะได้มงลองนะคะ นี่ค่ะไพ่ใบนี้ก็มีมงนะ แต่อาจจะเป็นมงรองนะคะ น้องสแน็คขา นะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวผลออกแล้วมาย้อนดูคำทำนายกันด้วยนะ ใครที่ดูไว้ก่อนก็จะขอบคุณมากเลยค่ะ